สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน Your Guitar Shop นะครับผมขายเครื่องดนตรีและอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับ ก็จะมารีวิวเป็นกีตาร์โปร่ง Passion นะครับผม นี่ครับ สีน้ำเงินครับผม อันนี้สีมันจะเป็นน้ำเงินซันเบิร์สนะครับผม หัวก็ทำมาเป็นแบบใหม่นะครับ สวยงามครับ ถ้าไม่ชัดก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับผม ตัวนี้เป็นขนาด 41 นิ้วนะครับผม ราคาพันกว่าพันต้นๆเท่านั้นนะครับผม41 นิ้วถือว่ากำลังดีครับผม ส่วนไม้ก็จะเป็นลามิเนตเนาะ ลามิเนตทั้งตัวจะเป็นลามิเนตอย่างดีนะครับผม สายก็อาจจะยังไม่เข้าที่บ้างนะครับ เพราะว่าเป็นตัวใหม่นะครับผม ชัดเจนฮะ เสียงใสครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับกับกีตาร์โปร่ง Passion อันนี้นะครับ APS BPS 41C นะครับผมน้ำเงินซันเบิร์สนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ